สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็ อันนี้เป็น EP ที่ 2 นะครับสำหรับ แนะนำการตีคอร์ดเพลงกระท่อมกัญชาด้วยพิณ 3 สายนะครับ ก็อันนี้เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เก่งแล้วนะครับ ก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมเก่งนะครับ อยากจะมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆมือใหม่ที่อาจจะยังไม่เคยทราบมาก่อนว่าสามารถเล่นได้นะครับ ก็เลยจะมาแนะนำนะครับ อ่ะเรามาดูนะครับ เวียงวังทองหรือจะมาสู้นะครับบรรทัดแรกนะครับ E ครับ ก็ จะมี E E minor นะครับ B minor แล้วก็ G E นะฮะเพื่อนๆนะฮะ E เวียง ถ้า E ก็คือจะกดเนี่ยฮะช่องที่2นะครับสายที่ 2 แล้วก็ช่องที่ 1 สายที่ 3 เป็นลักษณะแบบนี้นี่คือ E นะครับแต่ถ้าเป็น E minor ก็ปล่อยออกนี่ก็คือ E minor กดแค่เส้นเดียวช่องเดียวเฟสเดียวนี่ E minor นะครับทางนี้ E นะฮะ E นะครับ อ่ะมาดูนะครับ เวียง E ก่อนนะครับเวียงวังทองหรือจะมาสู้ E minor ครับสู้ นะฮะออกก็จะเป็น E minor ละ อีกทีนะครับ เวียงวังทองหรือจะมาสู้ เห็นไหมฮะ กระท่อมฉัน อยู่อันนี้เป็น B minor นะครับ B minor ก็จะแบบนี้ แต่ทีนี้ผมจะไม่ใช้ B minor ผมลองใช้ B นะฮะ ก็ได้เหมือนกันนะ เวียงวังทองหรือจะมาสู้ กระท่อมฉัน อยู่ก็ได้นะครับหรือจะมาเล่น E minor ก็ได้สำหรับคนนิ้วสั้นนะครับอยู่ก็ได้เหมือนกันนะครับ เวียงวังทองหรือจะมาสู้ กระท่อมฉัน อยู่ พระทูไม่หวังสักคน นี่ G แล้วครับสักคนที่เห็นไหมฮะนะครับอันนี้กรณีที่บางคนนะฮะ นิ้วยาวนะครับก็ใช้ B ได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่านิ้วไม่ยาวก็มาใช้ B minor ได้ ครับทีนี้ B minor เนี่ยเสียงมันจะออกแหลมๆแปลงๆนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการความกลมกลืนผมแนะนำให้ใช้ B นะฮะมันอาจจะ เขาเรียกอะไรนะเพี้ยนๆลงมานิดนึงไม่เป็นไรนะครับเพราะเราเล่น เราก็ต้องเข้าใจกายภาพของพิณนะครับว่าเล่นได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะอีกทีนะครับ เวียง เวลาผมแนะนำผมจะชอบใช้สกิดเอานะครับแต่สำหรับเพื่อนมือใหม่ก็เหมือนลงอย่างเดียวนะครับเวียงวังทองหรือจะมาสู้เวลาสกิดลงเนี่ย เวลาขึ้นนะสกิดขึ้นนิดนึงนะครับ เหมือนขึ้นแบบไม่ได้ตั้งใจฮะลงแล้วก็สกิดขึ้นนิดนึงนะฮะมันจะได้ดูแบบเหมือนว่าเราไม่ลงอย่างเดียวนะฮะ เวียงวังทองหรือจะมาสู้ เห็นไหมสกิดขึ้นนิดนึงสู้ กระท่อม ฉัน อยู่ ฮะมันจะเสียงมันจะออกอยู่มันจะแป่งหน่อยแต่ถ้าเกิดเราใช้บีกระท่อมฉัน อยู่เห็นไหมฮะมันจะ drop มานิดนึง มันเหมือนว่าจะทุ้มหน่อยอยู่ ถ้าทูไม่หวังสักคน นะฮะทีนะครับ เวียง วังทองหรือจะมาสู่ กระท่อมฉัน อยู่ ถ้าทูไม่หวังสักคน ต่อไปครับมีกัญชา A minor นะครับ มีกัญชา สุขกว่ามีคู่กมลนะครับก็ ดีสุขกว่าก็ดีฮะสุขกว่ามีคู่กมลกมลก็ A minor เหมือนเดิมฮะมนนะฮะ มีกัญชา สุขกว่ามีคู่กมลอีกทีนะครับ มีกัญชา สุขกว่ามีคู่กมล ต่อไปครับถึงห่างฉันจน ก็ยังสุขล้นไม่สนได้ปองฮะ อันนี้ก็คือเหมือนเล่นลามาจาก A minor ฮะมีมันเหมือนต่อครับมีกัญชา สุขกว่ามีคู่กมล ถึงห่างฉันจน ก็ยังสุขล้นไม่หวัง ได้ปองเนี่ยนะครับคอร์ดเดียวแหละ A minor แล้วก็ค่อยย้ำมา ถึงห่างฉันจน ก็ ฉันจนก็ยังสุขล้นไม่หวังได้ปอง ต่อไปครับมอง G มอง เห็น ไฟ E minor ไม่บ้องเป็นควัน A minor นะครับอีกทีนะครับ G เห็น E minor เป็นควัน นะครับ มองกับ G นะครับเห็นไฟ E minor ไฟ ไม่บ้องเป็น A minor ฟัน ประมาณนี้นะครับ มองเห็นไฟไม่บ้องเป็นควัน ต่อไปครับดังหนึ่งก็ D ครับเมฆสวรรค์ E minor นะครับดัง หนึ่ง เมฆสวรรค์ มีตะเกียง D นะมีตะเกียงนั่นเหมือนจันทร์สอง G ยามจะนอน A minor กายกอดปาคองขออภัยครับจะนอน กายกอด D ครับ ประคอง A minor มีคู่ E minor สุดรักคือ บอง G ครับ ชวนให้ฉันปอง D ครับ คือบ้องกัญชา จะประมาณนี้ นะฮะเดี๋ยวผมเริ่มตั้งแต่แรกนะครับ เวียงวังทองหรือจะมาสู่ กระท่อมฉัน อยู่ ถ้าทูไม่หวังสักคน สมมุติเราอยู่ B นะครับเพื่อนๆแล้วเราจะมา G นะแค่เลื่อนมาแค่นั้นครับนะครับแค่เลื่อนก็เป็น G แล้วครับ กระท่อมฉัน อยู่ ถ้าทู ไม่หวังสักคน มีกัญชา สุขกว่ามีคู่กมล ถึงห่างฉันจน ก็ยังสุขล้นไม่หวังได้ปอง มองเห็นไฟไม่บองเป็นควัน ดัง หนึ่ง เมฆสวรรค์ มีตะเกียงนั้นเหมือนจันทร์ส่อง ยามจะนอน กายก่อนประคอง มีคู่สุดรักคือบ้องชวนให้ฉันปองคือบ้องกัญชา สังเกตไหมครับว่าเวลาเราเล่นตีจังหวะเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเราครับเราให้มันสอดคล้องกับเนื้อกับเพลงนะฮะทำนองเพลงแค่นั้นเองนะครับจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีผิดมีถูกอะไรนะครับแล้วพอเราเล่นได้แล้วก็แล้วแต่ครับมันก็แล้วแต่สไตล์แล้วครับจะใช้แบบสกิดหรือจะใช้แบบตีคอร์ดหรือเพื่อนๆจะใช้แบบ เป็นแบบเกาก็แล้วแต่นะครับ เวียงวังทองหรือ จะมาสู่ กระท่อมฉัน อยู่ ถ้าทูไม่หวังสักคน มีกัญชา สุขกว่ามีคู่ขมนถึง ห่างฉันจน ก็ยังสุขล้นไม่หวังได้ปอง มองเห็นไหมฮะก็แล้วแต่เราจะเลือกเล่นนะครับว่าเพื่อนๆอยากจะใช้สกิดนะฮะ หรือจะใช้เป็นตีนะครับหรือจะใช้เป็นเกานะฮะก็อันนี้ก็แล้วแต่เราถนัดนะครับไม่มีผิด ไม่มีถูก นะครับขอให้มันออกมาแล้วมัน smooth โอเคก็ถือว่าโอเคใช้ได้แล้วนะครับก็ถ้าเกิดว่าการแนะนำมันผิดพลาดประการใดฮะก็ต้องขออภัยผู้รู้ด้วยนะครับอันนี้ผมทำขึ้นสำหรับเพื่อนๆมือใหม่จริงๆนะครับที่ไม่เป็นเลยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับแต่ผมแนะนำว่าก่อนที่เพื่อนๆจะมาเข้าเพลงในคลิปนี้ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับไปฝึกการจับคอร์ดนะครับแล้วก็สลับคอร์ดนะครับให้ได้ซะก่อนนะครับเพราะมิฉะนั้นแล้วมันก็ จะไม่สามารถมาดีดเป็นเพลงได้นะครับ ทุกครั้งเวลาที่เรา อยากจะศึกษาอะไรนะครับทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนไม่สามารถที่จะกระโดดข้ามขั้นได้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับช่องเมโลดี้ไทบ้านอีสานลำเพลินด้วยนะครับไม่กดข้ามโฆษณานะครับก็ถือว่ามีเป็นความเมตตาแล้วก็ช่วยอุดหนุนช่องของกับผมด้วยนะครับก็ทำให้มีกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับขอบพระคุณครับ